โอเคถึงเวลาของธุรกิจบังเกอร์แล้วว่ามันจะคุ้มไหมใน patch นี้ในปี 2022 นี้สำหรับคนที่ตกข่าวไปมันมีอัปเดตใหม่มาบังเกอร์เนี่ยมันสามารถเล่นในเซิร์ฟอะไรก็ได้แล้วไม่ต้องไปเล่นเซิร์ฟ public แล้วจะไปเล่นเซิร์ฟ invite เซิร์ฟ friend เซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่ resupply ได้ส่งของได้ทำได้ทุกอย่างเลยเอาง่ายๆว่าบังเกอร์ที่เรารู้จักมาก่อนเนี่ยณตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วอันนี้ก็จะเป็นข้อดีอย่างแรกที่ผมจะบอกนะก็มาดูต่อมานะก็จะบอกว่ากดไลค์คลิปนี้ประมาณนั้นแหละก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันข้อต่อมาจริงๆเลยก็คือมันจะมีภารกิจใหม่เข้ามาถ้าเราเข้าบังเกอร์มาก็จะเห็นว่าเอ้ยรถอะไรมาจอดอยู่วะอันนั้นเป็นภารกิจประจำวันเขาบอกว่ามันเป็น daily mission ก็คือเราต้องเอาของเนี่ยไปส่งที่ร้านปืนตามมันจะเป็นร้านปืนใน map เกมนี้นี่แหละก็ถ้าเราไปส่งเนี่ยมันก็จะได้รอบละ 50,000 ในเกม แต่ถ้าทำรอบแรกนะรอบแรกสุดเลยหลังจากที่เราซื้อบังเกอร์มาอะไรเงี้ยก็จะได้รับ 150,000 จะเป็นโบนัสคูณ 3 ก็ถ้าเราทำได้ก็ทำเลยได้ 150,000 ฟรีนี่เป็นอะไรที่ดีแต่รอบต่อๆไปมันก็จะเหลือแค่ 50,000 เนาะส่วน cooldown ของมันเนี่ยก็จะอยู่ที่ 48 นาทีหรือว่า 1 วันในเกมก็ถือว่าเป็น cooldown ที่ไม่ไวขนาดนั้นแต่มันก็คุ้มอยู่นะและนี่ผมก็แนะนำสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อบังเกอร์เลยแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ยแนะนำให้ซื้อบังเกอร์ที่มันอยู่กลางๆ map ไม่จำเป็นต้องใกล้เมืองมากหรือว่าอยู่ข้างบนสุด map เนี่ยมันไม่ค่อยดีแล้วให้มันอยู่กลางๆ map เอาไว้เพราะว่าเราทำ quest daily หรือว่า quest ส่งของเนี่ยได้ง่ายเพราะว่าแบบถ้าอยู่กลาง map ใช่ไหมเดี๋ยวผมเวลามันสุ่มร้านปืนให้เราไปส่งของเนี่ยมันก็จะสะดวกกว่าจะได้บอกว่าแบบถ้าเราอยู่สุดโต่งเลยอย่างเงี้ยมันก็จะไปส่งไกลหน่อยนะและภารกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำนานในขนาดนั้นเลยเฉลี่ยเนี่ยถ้าไวๆหน่อยก็5นาทีแล้วก็ 5-8 นาทีประมาณนี้ไม่เกิน10นาทีไม่ถึง10นาทีที่ผมทำก็แค่ขับรถไปส่งของที่ร้านปืนแค่นั้นบางทีก็จะมีบอทมายิงขัดขวางเราบ้างอารมณ์เหมือนธุรกิจส่งรถแต่ว่าไม่ได้ยากอะไรเลยทำง่ายๆได้เงิน 50,000 สำหรับเรื่องงานวิจัยใน patch ใหม่อันนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยอยู่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็โทรหา Agent 14หรือว่า Agent 14คนนี้เนี่ยมันก็จะมี quest ให้เราทำอารมณ์ quest เนี่ยก็คือแบบเหมือน quest เติม supply bunker อะไรตรงเงี้ยทั่วๆไปนะไปยิงกับ bot ไปขโมยของมาอะไรประมาณนี้ก็ถ้าจะทำเนี่ยแนะนำว่าเตรียมปืนดีๆกับรถเร็วๆก็พอและไม่ได้แบบยุ่งยากอะไรขนาดนั้นหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็จะได้ความคืบหน้าของงานวิจัยมาอันเนี้ยผมบอกตรงว่าไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมหรือมันได้ความคืบหน้ามาเยอะแค่ไหนเพราะว่างานวิจัยในบังเกอร์ของผมมันครบเรียบร้อย 100% แล้วเพราะงั้นอ่ะทีนี้ถ้าใครเคยทำมาก็ฝากคอมเมนต์มาทีนะว่ามันคุ้มไหมแต่เมื่อก่อนอ่ะด้วยความที่มันไม่มี option แบบนี้ไงถ้าใครแบบจะทำงานวิจัยในช่วงเนี้ยใน patch ใหม่เนี่ยมันจำเป็นต้องมานั่งรอจนเมื่อยตูดเหมือนกับคนที่เล่น patch ก่อนๆอะไรประมาณนี้ก็น่าอิจฉาจังเลยสำหรับเรื่องงานวิจัยก็มีการเปลี่ยนแปลงด้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเพิ่งซื้อบังเกอร์มาสดๆใหม่ๆเลยใช่ไหมไองานวิจัยชิ้นแรกสุดที่เราทำเนี่ยความไวในการเสร็จของมันจะเสร็จไวขึ้น3เท่าเฉพาะชิ้นแรกนะมันก็ Impact ถ้าถามผมนะ Impact น้อยมาก เพราะว่างานวิจัยมันมีตั้งหลาย10ชิ้นในเกมเนี่ย แล้วก็แบบยกเว้นว่าเราดวงดีจัดๆแบบชิ้นแรกเป็นของดีอย่างเช่นกระสุนระเบิดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนก็แล้วกัน แต่มันก็ต้องดวงดีจริงๆอะเนาะ ส่วน quest เติม supply บังเกอร์เขาบอกว่ามี quest ใหม่ แต่ให้พูดตรงๆนี่ผมไม่ค่อยได้ทำเลย ปกติเวลาจะเติม supply บังเกอร์เนี่ยผมจะซื้อเอาตลอด แต่นี่ผมก็ลองทำดูแล้ว มันก็ไม่แย่มากนะ บางทีถ้าเราโชคดีเนี่ยก็จะสุ่มได้ ไอ้ supply มาเยอะหน่อยก็ถือว่ามาทีได้ครึ่งหลอดเลยอะไรประมาณนี้ บางทีมันก็จะคุ้มกว่าซื้อ แต่ผมชอบความสม่ำเสมอมากกว่าก็คือแบบซื้อเอากดซื้อเอาอย่างเดียวจะได้ไม่ต้องไปปวดหัวไปเล่นภารกิจขโมยอะไรประมาณนี้ มันแล้วแต่คนก็แล้วกันถ้าเราชอบทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นอ่ะส่วนการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งที่ Impact เยอะมากๆเลยก็คือผลผลิตใน patch ใหม่นี้บังเกอร์มันทำให้เรารวยขึ้นนิดนึงเว้ยก็คือมันขายได้แพงขึ้นประมาณ 50% มั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะมันแบบมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะก็อันนี้ผมลองขายครั้งแรกดู แบบว่า supply แค่1หลอดนะ1หลอดเต็มแล้วก็รอ supply มันหมดอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะได้รถคันเดียวแล้วก็ขายได้ 400,000 เพราะถ้าเราเพิ่งซื้อบังเกอร์มาใหม่ๆเลย หรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาเล่น patch ใหม่แบบว่ามีบังเกอร์ใน patch เก่ามาแล้วเพิ่งกลับมาเล่น patch ใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโบนัสครั้งแรกที่เราทำภารกิจ sell mission ด้วยรู้สึกว่ามันจะคูณ2แล้วไม่ก็คูณ3นี่แหละแต่ว่ามันได้เงินเยอะมากๆแล้วก็ความไวในการผลิตผลผลิตเนี่ยมันก็จะไวขึ้นด้วย3เท่าอารมณ์เหมือนกับงานวิจัยเมื่อกี้เลยถามว่า Impact กับมีสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งเล่นใหม่หรือว่าเพิ่งซื้อบังเกอร์มาใหม่ๆใน patch ใหม่เนี่ยก็จะคืนทุนได้ไวขึ้นนิดนึง แต่อย่าลืมนะไอ้โบนัสเนี่ยมันเป็นโบนัสครั้งแรกหมายความว่าถ้าเราทำภารกิจ sell mission หรือว่าทำงานวิจัยครั้งแรกเสร็จปุ๊บเนี่ยโบนัสมันก็จะหายไปในหลุมดำเลยทีเดียวก็ถือว่ามันก็จะกลับมาราคาเดิมนั่นแหละพอผมแบบรอขายใหม่อีกรอบนึงเติม supply มาใหม่อีกรอบใช่ไหมแล้วก็รอให้มันหมดเนี่ยก็ปกติขายได้ 200,000 ประมาณเนี่ยที่เห็นถึงจะไม่มีโบนัสแต่เอาตรงๆมันก็ดูคุ้มนะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนเนี่ยอะไรอย่างงี้เพราะว่าด้วยความที่เมื่อก่อนมันต้องทำในเซิร์ฟ public อะไรด้วยผมก็เลยเลิกเล่นบังเกอร์ไปแต่ว่าณตอนนี้ด้วยความที่ heist เรือดำน้ำมันโดน nerf ด้วยอะไรด้วยก็เลยแหมแบบกลับมาหันมามองบ้างนิดนึงอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเอ้ยน่าสนใจอยู่ณตอนนี้นะที่ผมคิดเนี่ยธุรกิจบังเกอร์น่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นธุรกิจที่เหมาะกับการเล่นคนเดียวอยู่เหมือนกันเล่นโซโล่แบบไม่ต้องพึ่งเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่มันเล่นในเซิร์ฟไหนก็ได้และอันเนี้ยเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โคตรจะ Impact เลยปกติผมเป็นคนที่ไม่ชอบดองอะไรนานๆนะเพราะว่าถ้าดองแล้วเดี๋ยวมันจะมีรถเยอะแล้วเราต้องไปหาคนมาช่วยส่งเพราะว่าผมไม่ได้มีเพื่อนมาช่วยส่งอะไรตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยรอแม่งเต็มครั้งเดียวให้มันได้รถคันเดียวก็ส่งเลยโอเคถึงมันจะได้เงินไม่เยอะแล้วก็ไม่ได้คุ้มแบบไม่ได้ทำให้เรารวยไวอะไรขนาดนั้นแต่ว่าผมเล่นเพื่อความสนุกแล้วก็แบบประมาณนี้แหละถ้าเราเล่นโซโล่นะมันก็ต้องเสียเปรียบกันบ้างนิดนึงแล้วถ้าถามว่าจะซื้อดีไหมบังเกอร์จะทำดีไหมใน patch ใหม่นี้ผมก็แนะนำให้ทำนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลองโดยเฉพาะไอ้ธุรกิจบังเกอร์เนี่ยเหมาะกับการเป็นธุรกิจที่2มากกว่าธุรกิจหลักหมายความว่าอะไรหมายความว่าคอนเซปต์ของธุรกิจบังเกอร์คือรอแล้วก็รอแล้วก็รอ มันไม่ได้ให้เราทำอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะหลังจากที่สมมุติว่าเราเติม supply เสร็จแล้วใช่ไหมก็ต้องรอผลผลิตอยู่เงี้ยรอรอรอแล้วก็รอประมาณเนี้ยเพราะงั้นก็เลยแนะนำระหว่างที่รอเนี่ยไปหา heist เล่นหรือไปหาภารกิจหลักอย่างอื่น นั่งทำระหว่างรอแบบนี้ดีกว่า แต่หลักๆเนี่ยจะทำยังไงก็ได้ แล้วแต่เราเลยหรือถ้าใครมีเคล็ดลับมี trick อะไรก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันว่าธุรกิจบังเกอร์ใน patch ใหม่เนี่ยมันคุ้มไหม เราชอบใน patch เก่าหรือว่าใน patch ใหม่มากกว่ากันก็มาคุยมาเถียงกันได้เลย และในคลิปถัดไปผมก็จะรีวิวธุรกิจอื่นที่มันมีอัปเดตด้วยเหมือนกัน อย่างเช่นส่งกล่องแล้วก็ไนท์คลับอะไรแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็มี MC ด้วยก็คอมเมนต์มาว่าธุรกิจต่อไปอยากจะให้รีวิวอันไหนต่อ ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกัน แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวไปก่อนเหมือนเดิมไปปล้นรูบิโอต่อ